พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุเสด็จไปในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมประจำปีการศึกษา 2554 วันนี้เวลา 15:50 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุเสด็จไปยังมหาวิทยาลัยศรีปทุมเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร ในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมประจำปีการศึกษา 2554 ซึ่งปีนี้สภามหาวิทยาลัยศรีปทุมได้ขอประทานถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการบริหารทรัพยากรมนุษย์ประเภททั่วไปแด่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุ โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับประทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวน 5 ราย มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับประทานปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้นจำนวน 425 คน ในการนี้ได้ประทานพระโอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า เกียรติและความสำเร็จอันน่าภาคภูมิใจที่ท่านได้รับในวันนี้ นอกจากจะแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้มีภูมิรู้ในสาขาวิชาต่างๆได้เป็นอย่างดีแล้วยังสะท้อนถึงความเป็นผู้มีภูมิธรรมสำคัญประการหนึ่งที่จะส่งเสริมให้ท่านทั้งหลายประสบความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้าได้ อันได้แก่วิริยะหรือความเพียร การที่ท่านมีความเพียรพยายามในการปฏิบัติภารกิจและการปฏิบัติปรับปรุงตนด้วยความบากบั่นมุ่งมั่นอดทนเข้มแข็งไม่ท้อถอยนี้จะช่วยส่งเสริมให้ท่านสามารถทำสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่แม้จะยากลำบากให้สำเร็จได้ตามจุดมุ่งหมาย กับทั้งก้าวล่วงพ้นทุกข์หรืออุปสรรคปัญหาชีวิตที่มาเบียดเบียนได้ ด้วยเหตุนี้ท่านทั้งหลายซึ่งได้รับเกียรติและความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วต่อไปข้างหน้าไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรหรือจะศึกษาเล่าเรียนต่อให้สูงขึ้นก็อย่าได้ละทิ้งความเพียรพยายามที่มีอยู่
ผู้มีภูมิ
หากแต่ควรเสริมสร้างเพิ่มพูนให้งอกงามยิ่งขึ้นในตน พร้อมทั้งนำไปใช้สนับสนุนความรู้ความสามารถในการปฏิบัติภารกิจทุกๆด้านที่ทำที่รับผิดชอบอยู่ให้เต็มกำลังสติปัญญาด้วยความตั้งใจเอาใจใส่และตรีตรองอย่างรอบคอบ ถ้าทุกท่านทำได้ทำนองนี้เชื่อว่าจะมีอนาคตที่สดใส ประสบความเจริญก้าวหน้าในชีวิตและหน้าที่การงาน
ไม่ว่าจะประกอบอาชีพการงานถึงความเป็นผู้มีภูมิด้วยความตั้ง